ใกล้จะถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่แล้วนะครับหลากหลายท่านก็กำลังวางแผนเดินทางและโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนั้นก็เป็นรูปเป็นร่างกันมากขึ้นล่าสุดนะฮะเขาออกมาแล้วว่าเราไม่สามารถที่จะใช้ร่วมกับตั๋วเครื่องบินได้ครับแต่ถ้าหากว่าไปบริโภคอย่างอื่นแล้วก็ใช้ได้แน่นอนนะครับคนละครึ่งก็คือท่านออกครึ่งหนึ่งรัฐบาลออกครึ่งหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองน่าเที่ยวเมืองรองแล้วก็รัฐบาลออกให้40ตัวท่านเองออกอีก60แล้วก็ค่าห้องพักนะครับได้ถึงคืนละ 3,000 บาททีเดียวแม้ว่านักท่องเที่ยวจีนจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญก็ตามครับแต่ว่าทางททท.และภาครัฐนั้นก็ยังคงเชื่อมั่นว่าสามารถที่จะดึงเอานักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาได้ไม่ต่ำกว่า 40 ล้านคนทั้งปีนี้อย่างแน่นอนครับ ท่านสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เปิดเผยความคืบหน้าของโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศช่วง low season โดยภาครัฐนั้นสนับสนุนค่าใช้จ่ายท่องเที่ยวเป็น 50% นะครับนักท่องเที่ยวจ่ายอีก 50% ในส่วนของเมืองน่าเที่ยวเมืองรองภาครัฐจ่ายให้ 40% ท่านจ่ายเองอีก 60% ภาครัฐสนับสนุนนะครับท่านละ 3,000 บาทต่อคนต่อคืน สูงสุดไม่เกินคนละ 10 สิทธิ์ โดยกระทรวงท่องเที่ยวเน้นกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วง low season เมืองน่าเที่ยวเป็นหลักเพราะท่านนายกแพทองธารชินวัตรให้โจทย์มาว่าอยากจะใช้งบประมาณ 3,000 ล้านบาทเพื่อใช้เป็นงบประมาณรายจ่ายปี 68 งบกลางและกระจายไปสู่ทุกจังหวัด ในเฟสที่ 1 ครับจะให้เข้าร่วมโครงการจำนวน 1 ล้านสิทธิ์ครั้งนี้ไม่สามารถใช้สิทธิ์ส่วนลดกับค่าตั๋วโดยสารเครื่องบินได้แต่จะใช้ได้กับโรงแรมที่พักอาหารเท่านั้นครับโดยเชื่อว่าเมื่อเปิดให้จองสิทธิ์นะครับก็จะใช้สิทธิ์หมดอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เมื่อดูตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติตลอดทั้งปีนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวตั้งเป้าหมายเดิมที่ 39-40 ล้านเพราะจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยนะครับแค่ไตรมาสแรกของปีนี้ก็ประมาณสัก 9 ล้านคน สำหรับจำนวนนักท่องเที่ยวจีนซึ่งลดลงไปตั้งแต่เดือนมกราคมเนื่องจากว่าตรงกับช่วงตรุษจีนและทำให้นักท่องเที่ยวนั้นเดินทางเที่ยวในประเทศจีนสูงกว่าปกติครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผมป๊อปณัฐพงศ์นำศิริกุลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง 16 ครับ